สวัสดีครับช่างยุทธ Thailand คลิปนี้ก็จะมาแนะนำการบดวาล์วง่ายๆ สไตล์บ้านๆครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ กากเพชรบดวาล์วครับ ซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไป นี่ผมได้ทำการ ทา เวลาทาก็ ให้อยู่ได้หน้าวาล์วนี่ครับ
มีอันนี้ค่ะ
ให้เต็มหน้าวาล์วพอดี นี่ตัวอย่างครับ กดง่ายๆครับ ใช้ไข ด้ามไขควงครับเพราะ ไม่ต้องเคาะแรงไม่ต้องออกแรงเยอะเอาพอประมาณครับ
ขอดูข้างหลังหน่อย
ใช้มืออีกข้างนะดันไว้ครับเนี่ย กดง่ายๆสไตล์บ้านๆ ตามสไตล์ช่างบ้านนอกครับ เป็นวาล์วเก่านะครับผม พวกอะไรพวกบ่าวาล์วหน้าวาล์วยังสวยอยู่ครับ เราไม่ต้องเปลี่ยน เครื่องมือบดวาล์วก็ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลครับนี่ไขควงที่เราใช้นี่แหละครับ บ้านๆครับผม สมัยตอน ผมเป็นเด็กหัดงานก็นี่แหละไขควงตัวหนึ่ง นั่งบดวาล์วไปครับ ส่วนวาล์วตัวที่ บดอยู่นี่เป็น CBR นะครับผม 4 วาล์ว4 วาล์วก็ใช้เวลานานหน่อย แต่ถ้าเป็นทั่วไป2 วาล์วก็ แบบนี้นะครับ คล้ายๆกันครับ บางที่ก็อาจจะเป็นพวกใช้สว่านหมุนบ้าง เป็นลูกยางดูดบดบ้าง มันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหน ความชำนาญมัน ต่างกันนะครับ อันนั้นอยู่ที่ความชำนาญของช่างแต่ละคน แต่ อันนี้จะมาบอกว่า ทำเองก็ได้ครับ สายปั้น สายทำเองครับ สายไม่เข้าร้าน นี่ก็เครื่องมือก็ไม่ต้องไปหาเยอะละ บดเองได้ เปลี่ยนเองได้ครับ ทำเอง โอเค หลังจากเสร็จบดนี้เสร็จแล้วดู แกะหน้ามาดูครับ หน้าวาล์วจะสวยๆ มาดูนี่ น่าจะเนียนๆอย่างนี้ครับ นี่อย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เอาไปล้าง
คน
ก็ ไปล้างแล้วก็ประกอบ
พ่อ ก่อนปิดคลิปอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ได้เลยครับ ครับ หลังจากเรา ล้างวาล์วมาแล้วครับ หน้าตาที่เราบดก็ จะประมาณนี้นะครับเนี่ย สี จะสม่ำเสมอเท่ากัน ทั้ง4ตัวเลยนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนเราถอดวาล์ว แนะนำให้ จดเบอร์วาล์วไว้ด้วยนะครับเนี่ย แต่ละตัว ว่าวาล์วตัวไหนอยู่ ช่องไหนอะไรเงี้ยครับอย่าให้มันสลับกัน มันจะมีปัญหาตอน เราสตาร์ทเครื่องนี่แหละครับอาจจะ ตั้งยากหรือ เบาไม่อยู่อะไรเงี้ยครับพยายาม จดเอาครับ ว่าวาล์วตัวไหนอยู่ ช่องไหน ID ตัวนี้ก็ อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่เดิมไม่ห้ามสลับกันนะครับ ส่วนไอเสียก็ห้ามสลับกันเหมือนกัน คือ ตัว ชิมวาล์วก็เหมือนกันครับ อยู่ในนี้ อันนี้ผมจะจดเบอร์ไว้เพราะว่า ไม่ให้มันหลงกันครับเดี๋ยวเวลาตอนเราประกอบเราจะ มานั่งหากันปวดหัวครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แนะนำเอาไว้ครับคลิปนี้ เราเริ่มกันเลยครับ <coughs> เริ่มจากใส่ซินก่อนครับ ใส่ลงไป ใช้ครีมก็ได้ แล้วก็ มือกด นี่ ทีละตัวครับ มันจะใส่ค่อนข้างยากหน่อยนะครับอันนี้ต้องใช้ครีม บีบลงไปนิดๆ อุ๊ย ซินเป็นซินแท้นะครับ เพิ่งจะเบิกศูนย์มา คนไปเบิกก็ขี่รถไกลหน่อยครับ ใส่ซินเสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็ ใส่วาล์วได้เลยครับ อย่าลืมนะครับวาล์ว ต้องตัวไหนตัวนั้นนะครับ โอเค ครับผม ไปก็ เป็น สปริงวาล์วครับใส่ไปได้เลย สปริงวาล์วนี้จะเหมือนกันทุกตัวนะครับ แล้วก็ เล็บวาล์วครับ เสียตัวที่4ตัวนี้จะเป็นตัวที่4แต่ตัวนี้ก็จะเหมือนกันทุกตัวทุกเบอร์นะครับ ใส่เล็บวาล์วเข้าไปในลักษณะนี้ครับ ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์กดวาล์วนะครับ ใช้ ถุงพลาสติกอะ ถุงพลาสติกที่เราซื้อซินมาก็ได้ซินวาล์วครับ ง่ายๆแบบบ้านๆนะไม่ต้องใช้เครื่องมือกดนะครับนี่ สำหรับ คนที่ไม่มีเครื่องมือกดวาล์วตัวนี้นะครับ ใช้ตัวทีก็ได้ครับแล้วก็ ถุงพลาสติกวางลงไปครับแล้วก็ หาอะไร กดวาล์วไว้ในลักษณะนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ กดวาล์วไว้ ในกรณีที่เราไม่มีเครื่องมือกดวาล์วนะครับ ใช้ถุง วางลงไปแล้วก็ใช้ตัวทีกดอย่างนี้ จะใช้ตัวที นี่ใช้ถุงครับแล้วก็ วางลงไปแล้วก็ใช้ตัวทีกด ลงไปเลยครับ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือกดวาล์วเราใช้ถุงที่เรา ซื้อซีลมาครับแล้วก็ตัวทีหนึ่งตัว กดลงไปได้เลย ง่ายๆครับ ไม่ต้องง้อเครื่องมือก็ได้ครับอันนี้ เครื่องมือบางทีมันช้ากว่าที่เรากดอีก ประมาณนี้ครับผม
Okay. Yeah.